โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร Primark ผมได้อ่านข่าวเกี่ยวกับธุรกิจต่างประเทศและพบข่าวเล็กๆชิ้นหนึ่งซึ่งพาดหัวว่าแฟนแห่กันเข้าร้าน Primark ทั้งๆที่มีการประท้วง เนื้อข่าวโดยย่อบอกว่านักช้อปของถูกต่างแห่กันเข้ามาในร้าน Primark ที่เปิดใหม่ในย่านใจกลางกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีทั้งๆที่มีการประท้วงของนักเคลื่อนไหวที่เรียกร้องให้บริษัทสัญชาติไอริชรายนี้ปรับปรุงเงื่อนไขและสภาพโรงงานที่ผลิตสินค้าของบริษัท เนื้อข่าวยังบอกต่อไปอีกว่า Primark นั้นเปิดร้านแรกมาตั้งแต่ปี 2512 หรือ 46 ปีมาแล้วภายใต้ชื่อเพนนีที่เมืองดับลินของไอร์แลนด์และได้ขยายไปในหลายหลายประเทศและได้เริ่มเปิดร้านแรกในเยอรมนีในปี 2552 และมีการขยายตัวอย่างรวดเร็วในยุโรปในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำเนื่องจากตำแหน่งทางการตลาดของร้านที่เน้นสินค้าราคาถูกสุดๆและการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของแฟชั่นจำนวนสาขาของ Primark ในยุโรปมีถึง 274 สาขาแล้วในขณะเดียวกันบริษัทกำลังวางแผนเปิดร้านแรกที่เมืองบอสตันประเทศสหรัฐในปี 2558 สิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือ Primark มีแผนที่จะเปิดร้านในเยอรมนีมากกว่า 100 สาขาจากปัจจุบันที่ 13 สาขาเปรียบเทียบกับร้าน H&M ที่มีถึง 400 สาขาในเยอรมนีประเด็นที่ทำให้น่าสนใจก็คือเนื้อข่าวบอกว่าความสำเร็จของ Primark นั้นทำให้กำไรต่อยอดขายของ H&M ซึ่งเป็นแบรนด์ของสวีเดนและมีปัญหาเรื่องจรรยาบรรณการทำธุรกิจแบบเดียวกันลดลงหรือพูดอีกแบบหนึ่งก็คือ Primark น่าจะเป็นร้านขายเสื้อผ้าที่สามารถแข่งกับ H&M ซึ่งเน้นสินค้าราคาถูกเช่นกันได้เป็นอย่างดี ว่าที่จริงผมเคยไปลอนดอนหลายครั้ง ครั้งสุดท้ายเมื่อเร็วๆนี้ผมก็พบว่าร้าน Primark ได้เปิดขึ้นอีกแห่งใกล้เคียงกับร้านเดิมในย่านถนนออกฟอร์ดซึ่งเป็นย่านการค้าสำคัญทุกครั้งที่ผมไปลอนดอนผมและภรรยาจะต้องไปที่ร้าน Primark และเราจะได้ของกลับมาหลายอย่างและทุกครั้งเช่นเดียวกันที่ผมพบว่าร้าน Primark ซึ่งมีขนาดใหญ่โตมากนั้นมีลูกค้าแน่นร้านเกือบทุกคนจะถือตะกร้าเลือกซื้อสินค้าเสื้อผ้าและสินค้าที่ทำด้วยผ้าที่มีหลากหลายมากไล่ตั้งแต่ผ้าปูเตียงที่ใช้ในห้องนอนจนถึงผ้ากันเปื้อนในห้องครัวและอื่นๆเรียกได้ว่ามีทุกอย่างที่เราต้องใช้โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับผ้า จุดเด่นของ Primark ที่ทำให้คนสนใจเข้าไปจับจ่ายมากมายก็คือ ราคาที่ถูกมากและรูปแบบที่สวยงามตามแฟชั่นล่าสุด นอกจากนั้นคุณภาพและของวัตถุดิบส่วนใหญ่ก็คือผ้านั้นมีคุณภาพค่อนข้างดี ว่าที่จริงเสื้อผ้าและเนคไทที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ในรายการทีวีหลายรายการก็เป็นสินค้าจาก Primark โดยที่ราคาเสื้อแขนยาวสีสันสวยงามนั้นราคาก็ถูกในระดับที่อาจจะเรียกได้ว่าตัวละ199 บาท เนคไทแต่ละเส้นก็หลักร้อยบาท ถุงเท้าหรือผ้าเช็ดหน้าราคาก็แพ็คถูกๆเท่าๆกันกับสินค้าราคาถูกๆที่ขายในเมืองไทย มองจากราคานั้นต้องบอกว่า Primark เน้นสินค้าราคาถูก อย่างไรก็ตาม คนอาจจะมีภาพที่ดีกับสินค้าได้ เนื่องจากจุดขายซึ่งเป็นอาคารหรูหรากลางย่านการค้าที่หรูหราที่สุดแห่งหนึ่งของลอนดอน นอกจากนั้นสิ่งที่ทำให้ผมอึ้งอีกอย่างหนึ่งก็คือ Primark ไปเช่าที่มุมหนึ่งของห้าง Selfridges ซึ่งเป็นห้างหรูพอๆกับห้าง Harrods เพื่อวางสินค้ายี่ห้อ Primark บางอย่าง นี่อาจจะเป็นกลยุทธ์ของ Primark ที่ทำให้คน ไม่ดูว่านี่เป็นสินค้าที่มีคุณภาพต่ำ ผมเองก็คิดว่าสินค้าของ Primark นั้นเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีใช้ได้ รูปแบบของสินค้าเองก็ไม่น่าจะน้อยหน้ากว่าคู่แข่งเท่าไหร่นัก แต่ด้วยราคาสินค้าที่ต่ำมากนั้นทำให้นักช็อปทั้งหลายที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของแบรนด์มาก ต่างก็เลือกซื้อได้อย่างง่ายดาย พวกเขาจำนวนมากนั้นอาจจะคิดว่าเสื้อผ้าแต่ละตัวนั้นไม่ได้มีโอกาสถูกใช้มากมายอะไรนัก และพวกเขาไม่อยากจะใส่ซ้ำๆ ดังนั้นการซื้อในราคาแพงจึงเป็นเรื่องที่ไม่ใคร่จะคุ้มค่า โดยเฉพาะถ้าไม่ใช่การสวมใส่ไปงานใหญ่ๆ และนี่ทำให้ Primark เป็นร้านที่เป็นขวัญใจของคนชั้นกลางทั่วไปที่นิยมของถูกแต่คุณภาพใช้ได้ ผมได้รู้จักและสัมผัสร้าน Primark จริงๆจังๆที่ลอนดอนมาเมื่อประมาณสัก 3-4 ปีมาแล้ว จากการไปส่งลูกเข้าเรียนปริญญาโท และมีเวลาช้อปปิ้งที่ลอนดอนหลายวัน ในเวลานั้นผมค่อนข้างจะทึ่งกับความนิยมของคนในอังกฤษต่อร้าน Primark แต่ผมก็ไม่ได้คิดไปไกลเกี่ยวกับเรื่องหุ้น ผมไม่รู้ว่ามันจดบริษัททะเบียนหรือไม่ และผมก็ไม่สนใจ เนื่องจากผมยังไม่ได้สนใจจะลงทุนในหุ้นต่างประเทศ ผมเพียงแค่ติดตามสัญชาตญาณนักลงทุนของผมว่า นี่น่าจะเป็นธุรกิจที่ดีเยี่ยม และถ้ามีโอกาสเป็นเจ้าของก็คงจะสร้างผลตอบแทนที่งดงามได้ มาถึงวันที่พบ เกี่ยวกับข่าวร้าน Primark ในเยอรมนี ผมถึงได้รู้ว่ามันไม่ได้มีร้านเฉพาะในกรุงลอนดอน แต่มันมีในหลายประเทศ และดูเหมือนว่ามันเป็นร้านที่แน่นเหมือนกับคนที่เห็นในลอนดอน ซึ่งหมายความว่า business model หรือรูปแบบธุรกิจแบบนี้ดีเยี่ยมและแข่งขันได้ ดังนั้นผมจึงลองค้นคว้าดู แล้วก็พบว่าที่จริงกิจการ Primark นั้นเป็นบริษัทลูกของบริษัทจดทะเบียนที่ชื่อ Associated British Food ในตลาดหุ้นลอนดอน โดยที่มันสร้างรายได้ประมาณ1 ใน 3 ของบริษัทแม่ ผมจึงเข้าไปดูว่าราคาหุ้นตัวนี้เป็นอย่างไรในช่วงที่ผ่านมา มองจากกราฟราคาหุ้นแล้ว ผมรู้สึกทึ่งที่พบว่าหุ้นตัวนี้เติบโตขึ้นมาโดยตลอด โดยที่ราคาปรับตัวขึ้นมากในช่วง 3-5 ปีที่ผ่านมา เมื่อ 3 ปีที่แล้ว ABF มีราคาประมาณ 1,080 ปอนด์ ราคาล่าสุดอยู่ที่ 3,098 ปอนด์ หรือเพิ่มขึ้นเกือบ 200% ในขณะที่ดัชนี FTSE 100 ของอังกฤษ มีการปรับตัวขึ้นมาจากประมาณ 5,900 จุดเป็น 6,866 จุด หรือเพิ่มขึ้นเพียง 16% เท่านั้น ผมไม่รู้ว่าการเพิ่มขึ้นของราคาหุ้น ABF ส่วนใหญ่เป็นผลมาจากผลประกอบการของ Primark เป็นหลักหรือไม่ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีส่วนสำคัญทีเดียว และนั่นก็ทำให้ผมจินตนาการต่อไปว่า ถ้าเมื่อ 3 ปีที่แล้วผมอยู่ในสถานะที่คุ้นเคยกับตลาดหุ้นอังกฤษ และรู้จักหุ้น ABF ผมก็คงซื้อหุ้นตัวนี้ไปแล้ว เมื่อเห็นลูกค้าแน่นร้าน Primark แบบนั้น และผมก็คงจะกำไรจากการลงทุนไปไม่น้อย ประสบการณ์ที่หุ้น ABF ปรับตัวขึ้นอย่างมโหฬารตามความนิยมในตัวสินค้า ซึ่งอาจจะเนื่องมาจากสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนไป นั่นคือภาวะตกต่ำทางเศรษฐกิจที่ทำให้คนสนใจสินค้าราคาถูกแต่คุณภาพดีนี้ ทำให้ผมนึกถึงแนวทางการลงทุนของปีเตอร์ลินช์ที่เน้นเรื่องของพลังสามัญสำนึก ว่าสามารถทำให้เราเลือกหุ้นลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง ตัวอย่างที่ปีเตอร์ลินช์ยกขึ้นมาพูดก็คือ การที่เขามักจะคอยฟังภรรยาหรือใครก็ตามที่เป็นนักช็อปว่าสินค้าตัวไหนกำลังมาแรง กล่าวคือได้รับการต้อนรับเป็นอย่างสูงจากลูกค้า เป็น Talk of the Town นั่นคือผู้คนต่างก็กล่าวขวัญถึง และต่างก็อยากซื้อ เพราะเขาเชื่อว่าเมื่อสินค้าขายดีระเบิดแล้ว ในไม่ช้ากำไรก็จะตามมา และราคาหุ้นก็จะปรับตามกันไป การลงทุนในหุ้นโดยดูแต่ตัวเลขผลประกอบการทางการเงินนั้น อาจจะช้าเกินไป ที่ว่ามาทั้งหมดนั้นก็ไม่ได้ต้องการที่จะเชียร์ให้ซื้อหุ้น ABF เพราะราคาตอนนี้อาจจะสูงเกินไปแล้ว มองจากค่า PE ที่สูงลิ่ว และโดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้สนใจที่จะซื้อหุ้นหรือติดตามหุ้นตัวนี้ เพียงแต่ยกขึ้นมาเพื่อที่จะชี้ประเด็นให้เห็นว่า ถ้าเราเจอกิจการของบริษัทจดทะเบียนที่ขายดีระเบิด และไม่ได้เป็นเรื่องแฟชั่น ที่จะเลือนหายไปได้ง่ายๆ และสินค้าตัวนั้นมีส่วนที่จะสร้างรายได้และกำไรแก่บริษัทอย่างมีนัยสำคัญ โอกาสที่หุ้นตัวนั้นจะวิ่งระเบิด ในไม่ช้าก็จะตามมา 5 กรกฎาคม 2557 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร